Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือออกนอกบ้าน แค่ใส่ชุดเซ็ตลำลองมัดย้อมลลิตาก็สวย ดูดี มีสไตล์ ดีไซน์สวยทันสมัย ผ้ามัดย้อมเนื้อนุ่ม ใส่สบายทุกการเคลื่อนไหว ใส่ทำงานอยู่บ้านหรือว่าจะออกไปเที่ยว ก็เป๊ะได้ทุกลุคใครใส่ก็ดูดี เพราะลลิตาออกแบบมาเพื่อผู้หญิงทุกคน ชุดเซ็ตลำลองมัดย้อมลลิตา ใส่ทุกวันก็ยังดูดีได้ทุกวัน
วันนี้ค่ะอยากชวนผู้ชมนะคะมาเจอกับลลิตาที่เป็นคอลเลกชันที่ฮิตสุดๆเลยกับชุดเซ็ตผ้าลำลองมัดย้อมนะคะใส่ได้ทุกโอกาสจะใส่ไปวัดใส่ไปทะเลใส่อยู่บ้านเพราะใส่แล้วสวยดูดีใส่ไปไหนก็ได้อยู่บ้านก็ได้ออกไปข้างนอกบ้านก็ได้เพราะเขาออกแบบมาดีไซน์สวยทันสมัยใครใส่ก็ดูดีค่ะ
และที่สำคัญเลยนะคุณผู้ชมค่ะ เนื้อผ้าเนี่ยโอ้โห นุ่มเย็นสบายเหมาะกับอากาศบ้านเรามากๆเลยค่ะทำจากผ้าคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่สำคัญเนี่ยใครเป็นคนแพ้ง่ายไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าผ้าตัวนี้เนี่ยไม่ระคายเคืองผิวค่ะ
และต้องบอกนะคะว่าไซส์เนี่ยเหมาะมากๆค่ะตั้งแต่สาวไซส์เล็กๆอย่าง เอส เอส นะคะแล้วก็ยาวไปจนถึง สอง เอ็กซ์ แอล ก็ยังใส่ได้เพราะรอบอกของเขาค่ะตั้งแต่ สามสิบสี่ ถึง สี่สิบแปด นิ้วนะคะและความยาวเสื้อนะคะอยู่ที่ ยี่สิบห้า นิ้วส่วนกางเกงค่ะก่อนยืดนะคะอยู่ที่ ยี่สิบหก นิ้วพอยืดแล้วเนี่ยใส่ได้ถึง สี่สิบสี่ นิ้วเลยส่วนสะโพกค่ะได้ถึง สี่สิบแปด นิ้วความยาวของกางเกงนะคะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วค่ะลลิตาชุดเซ็ตลำลองผ้ามัดย้อมแบบแขนสั้นปกติราคาชุดละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ซื้อ หนึ่ง เซต สาม ชุดถ้าโทรมาในรายการตอนนี้แถมฟรีทันทีอีก หนึ่ง เซตแบบแขนกุดมูลค่าชุดละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาททั้งหมดคุณจะได้ไปถึง หก ชุดเราจะคะสีคะลายไปให้รวมมูลค่าทั้งสิ้น สามพันห้าร้อยสี่สิบ บาทสำหรับ แปดสิบ สายแรกที่โทรมาทันเท่านั้นจ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทโทรมาเลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือ add ไลน์ที่ แอท ไซน์ Rabbit Shopping หรือสแกน คิว อาร์ Code มุมจอได้เลยติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมส่งทั่วประเทศส่งเร็วส่งไวภายใน สองถึงห้า วันนั่งที่บ้านสบายๆรอรับของได้เลยมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับเอลินและเป็นเพลงนะคะ วันนี้ต้องบอกเห็นเราโพสต์โพสแบบนี้ เพราะว่าภูมิใจนำเสนอมาก แบรนด์ลลิตานะคะเป็นแบรนด์ที่ใครหลาย ๆ คน ฟังชื่อแล้วอ๋อเลยให้การยอมรับ มากี่ทีของหมดทุกรอบ มากี่ทีทุกคนต้องคอยจับตานะคะ รอเลยว่า เอ๊ะวันนี้เนี่ยจะมีอะไรพิเศษมาฝากกัน ซึ่งวันนี้ก็พิเศษเช่นเดียวกัน เป็นคอลเลกชันที่ขายดีมาก ๆ กับลลิตานะ เพราะว่าเป็นนี่เป็นเซ็ตชุดลำลองมัดย้อมค่ะ ลายสวยสีสวย เหมาะมาก ๆ เลยกับอากาศร้อน ๆ แบบนี้เป็นเพลงจ๋า
นี่ค่ะชุดลลิตาผ้ามัดย้อมแบบนี้คุณผู้ชมค่ะไม่ต้องเปลี่ยนชุดชุดเดียวจบ
โอ้ชุดนอนชุดเดียวชุดเดียวกันเลย
ไปได้ทุกอย่าง อาจจะทำงานบ้านจะทำสวนจะรดน้ำต้นไม้จะออกไปวัดกับคุณแม่นะคะหรือว่าจะไปช้อปปิ้งกับเพื่อนสาวเนี่ยไปได้เลยที่สำคัญนี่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 เขามีกระเป๋าเนี่ย
โอ้ เอ้ยอุ๊ยโทรศัพท์เครื่องใหญ่ก็ใส่ได้
อะ จะบอกว่ามันหนักมากเลยนะแต่มันไม่หลุดคือมันสามารถใส่ของจุได้เยอะมากยาดมยาหม่องโทรศัพท์มือถือกระเป๋าซังโอ้ได้เลยแล้วที่เสื้อนี่
อ๋อ อ๋อ อ่า ใช่เสื้อก็มีกระเป๋าด้วย
มีอีกหนึ่งช่องนี่ใส่ได้เหมือนกันนะคะปึ๊บนี
โอ้ปกติพี่ลินเคยเห็นผ้ามัดย้อมแบบนี้เป็นอะถ้าเป็นแบบสไตล์ผ้ายืดเนาะพอเราใส่โทรศัพท์เข้าไปปุ๊บโอ้โหกางเกงไหล
่ ค่ะ อืม เป็นไง คือ
กางเกงไหลต้องคอยดึงขอบอะ
ต้อง ต้องเอาต้องเอาหนังยางอะมาผูกอีกข้างหนึ่งไม่ให้มันไหล
แต่วันนี้ต้องบอกผ้าที่เราให้ค่ะเป็นผ้าคอตตอนนะใส่แล้วคือทรงดีได้ทรงได้รูปแบบดีแบบนี้เลยอย่างที่ลินใส่นี่นะคะเป็นตัวแขนมีแขนกุดแบบเอ้ยแขนกุดแบบนู้นของเรานี่แบบมีแขนแขนสั้น
อืม ค่ะ อันนี้แขนสั้นอ่า
ก็คือแบบใส่สะดวกให้ดูเลยว่าเขาไม่รัดต้นแขนจนเกินไปนะคะใครที่แบบมีเนื้อมีหนังเหมือนเอลินหน่อยนะแขนใหญ่ๆหน่อยนะก็ใส่สะดวกสบายแล้วที่คอให้ดูว่านี่เขาไม่รัดคอจนเกินไปใส่คอง่ายแล้วมันทำให้เห็นแบบเนี้ยเห็นไหมเห็นช่วงคอระหงคอยาวดูดีแบบนี้เลย
อืม ค่ะ อ่ะขอไม่ตัน
คอไม่ตันนะคะแล้วช่วงเอวช่วงทรงเข้าใจเลยว่าบางทีคนแบบเหมือนหุ่นแบบไซส์ เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล อ่ะเขาไม่อยากให้มารัดพุงใส่แบบนี้เห็นไหมคะคือเป็นการพลางหุ่นชั้นดีเลย
ค่ะ
เนี่ยให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยแล้วส่วนกางเกงต้องบอกว่าขอบของเขา
อืม
ยืดได้เยอะนี่เอลินเป็นสาวไซส์ เอ็กซ์ แอล นะนี่ให้ดูเลยว่า
ยังไปได้อีก
ยังไปได้อีกแสดงว่า สอง เอ็กซ์ แอล ก็ยังใส่ได้คือไม่อึดอัดปกติเราเคยเจอกางเกงพวกแบบกางเกงผ้ายืดแบบขอบแบบนี้จะรู้สึกมันรัดจนเกินไปรัดจนแบบเนื้อชั้นไขมันมาปิ้นทับ
ว้าว ค่ะ อ่า บาง บางทีถอดออกมาเป็นรอยเลย
ถูกแต่อันนี้โอ้ยโอเคนะคือเขาใส่แล้วไม่อึดอัดเพราะฉะนั้นใครนะคะที่มีแบบสาวอวบนิดนึงเนี่ยก็สามารถใส่ได้เพราะเอวเนี่ยเขาสามารถยืดได้จนถึง
อืม
สี่สิบสี่ นิ้วนะส่วนสะโพกเนี่ยได้ถึง
ว้าว
สี่สิบแปด นิ้วเลยนะคะส่วนตัวเสื้ออกของเขาหน่อยดีกว่าบางคนอยากรู้ว่าเอ๊ะอกจะขนาดไหน
อ่า
เออนี่เอลินอกนี่ประมาณนี้นะสามสิบเจ็ด
ค่ะ
สามสิบแปด ก็ยังใส่ได้เพราะอกของเขาเนี่ยนะคะยืดได้เยอะถึง สี่สิบสี่ นิ้ว
อือหื
เอ้ยสี่สิบแปด นิ้วเลยอกอ่ะไม่ใช่แค่สี่สิบสี่สิบแปดเลยนะ
อ สี่สิบแปดเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสาว เอ็กซ์ แอล นี่ก็คือไม่ต้องกังวลเลย
และสาว เอ็กซ์ เอส เขาเป็นยังไงคะ
อ่ะมาดูทางสาว เอ็กซ์ เอส บ้างดีกว่านะคะเมื่อกี้ เอ็กซ์ แอล ไปแล้วคือ
โอ้ยเจ็บ
ค่ะบางอกพูดเบาๆก็เจ็บอ่ะฝั่ง เอ็กซ์ เอส เนี่ยต่อให้เสื้อมันจะดูใหญ่โคร่งก็จริงนะคะแต่จะบอกว่าดีไซน์มันก็ดูเก๋นะมันเหมาะกับยุคสมัยตอนนี้เลยนะคะที่สำคัญเลยค่ะคุณขาไม่ดูโป๊อ่ะก้มให้ดู
อ๋อไม่โป๊ไม่โป๊
อ่ะก้มก้มเก็บของอ่ะก้มเก็บของอุ้ยทางตรงเออไม่เห็นเลยใช่ไหมนี่ค่ะด้านด้านแขนก็เหมือนกันนะคะจะยกแขน
ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ อ่าบางทีแขนกุดมันต้องไปหาเสื้อทับใส่ข้างในเพราะกลัวโป๊อันนี้ไม่เป็น
ไม่โป๊ ถูกต้องค่ะคุณค่ะจะบอกว่ามันใส่สบายอันนี้ย้ำเลยนะคะว่าผ้าคอตตอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมาะกับอากาศเมืองไทยบ้านเรามากนะคะไม่ว่าจะหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวก็ยังใส่สบายนะเพราะว่าหน้าหนาวในกลางวันร้อนมากค่ะคุณ
ถูกต้อง นี่แล้วเป็นเพลงที่ลินชอบคือสังเกตนะคะเขาจะมีสองแบบนะมีทั้งแขนกุดและแขนสั้นและลวดลายของเขาต้องบอกแต่ละตัวเป็นการมัดย้อมมือค่ะตัวต่อตัวเพราะฉะนั้นแต่ละตัวลายจะไม่เหมือนกันสีมีการเล่นสีอ่ะอย่างให้ดูตัวนี้หน่อย
ค่ะ อืม อุ้ย ค่ะ เฮ้ยนี่สีสวย
นี่ ตัวนี้เขาเป็นแบบสีแบบ two-tone สองเฉด
ชุดเชิญอืม
แบบนี้เลยเห็นไหมคะบอกแล้วคุณผู้ชมได้ไปขออนุญาตคลาสสีไปให้แขนกุดเนี่ยได้ไปสามตัวแขนสั้นได้ไปสามตัว
ค่ะ ค่ะ
แต่รับรองว่าทุกตัวสีสวยมากๆ
ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกหนึ่งชิ้นในโลกสำหรับเสื้อนะคะเพราะว่าเขามัดมือเขาทำมือ
อืม
ลายเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันต่อให้เป็นสีเดียวกันอาจจะมีความสีที่มันแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยอะอย่างดูสีชมพูนี่สีชมพูนี้นะคะกับสีม่วงตัวนี้เห็นไหมเขาจะมี
ค่ะ โอ้ย
detail ของลายอะ
ใส่คู่กันน่ารักมากเลยอ่ะ
ที่มันไม่เหมือนกันน่ะอะที่อีกเรื่องหนึ่งคือผู้หญิงไทยเนาะก็มีหลากหลายเฉดสีผิวอย่างของเพลงเนี่ยเป็นสาวผิวสองสีอะเป็นตัวแทนของผิวแทนแล้วกันนะคะจะใส่สีอะไรก็ได้นะคะสีที่เขาออกแบบมาเนี่ยเฮ้ยเขาคิดมาแล้วว่าเหมาะกับทุกสีผิวของผู้หญิงไทยค่ะคุณอันนี้สีม่วงใช่ไหม
ค่ะ อืมอืม ถูกต้อง อ่ะ
สวยไหมจ๊ะ
สวยแล้วเนี่ยอย่างที่บอกนะคะอย่างที่เป็นเพลงบอกว่าลายมัดย้อมแต่ละตัวเขาก็มัดคนละแบบ
อ่ะมาดูสีชมพูบ้าง ค่ะ ถูกต้อง
นะมัดริ้วแบบนั้นอีกอันริ้วอีกแบบนึงนะคะอันนี้คือเป็นเส่น่ห์นะของการมัดย้อมซึ่งเรามัดรวมมาให้ทุกคนเลยนะคะให้ใส่กันสบายๆหน้าร้อนแบบนี้แหละอย่างที่บอกนะใส่ไปวัดใส่ไปทะเลนี่เตรียมตัวเป็นทะเลแล้วนะเนี่ยเชื่อไหมถ้าเอาให้แม่ที่บ้านดูนะแม่ที่บ้านอยากได้
ใช อื ม ค่ะ โอ้ยเหรอ อ๋อ นี่พี่ลินไปทะเลใช่ไหมเพลงขึ้นดอยอ่า
<laughs> ได้นะใส่ได้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ย้ำโปรโมชั่นหน่อยดีกว่าเนาะโปรโมชั่นเนี่ยดีมากๆกับเสื้อผ้าที่ตัดเย็บ
ได้เหมือนกัน
cutting ดีขนาดนี้แล้วราคาดีขนาดนี้ปกติเราเคยไปเจออยู่นะคะถ้าเป็นชุดแบบนี้นะทั้งเสื้อทั้งเกงรวมกันหรือว่าเจ็ดร้อยขึ้น
อืม ใช่แล้วที่สำคัญนี่ราคาเจ็ดร้อยกว่าบาทเนี่ยคือไม่ได้ผ้าอย่างนี้นะเป็นผ้าบางๆที่นั่งเราแขวะ
ราคาเจ็ดร้อยขึ้น อืม โอ้จริงอันนี้ผ้าคือใช้ได้ทนใช้ได้นานแน่นอนนะคะวันนี้โปรโมชั่นของเรานี่ซื้อแบบมีแขนแบบนี้นะคะแขนสั้นแบบนี้สามตัวนะเรียกว่าเป็นเซตแบบนี้นะสามเซตแบบนี้นะคะแถมฟรีแบบแขนกุดที่เป็นเพลงใส่อีกสามเซตเป็นทั้งหมดคุณจะได้ไปหกเซต
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
หกเซตคือรวมเป็นสิบสองชิ้นน่ะ
หกชุดนะ อ๋อได้
นะคะ
ชุดแบบนี้หกชุดเลย
ราคาเต็มอยู่ที่ สามพั พันห้าร้อยสี่สิบ บาท แต่คุณพ่อคุณแม่วันนี้ใจดีมากๆนะ หน้าร้อนแบบนี้อยากให้ได้โปรโมชั่นแบบร้อนๆไปสำหรับ แปดสิบ สายแรกถ้าหยิบมาทันนะ
อุ๊ย
ของมีจำนวนจำกัด เมาส์ก่อนว่าของมีไม่เยอะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
แปดสิบ คนแรกที่หยิบโทรศัพท์แล้วโทรมาทัน ลดไปเลยเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บา
โอ้โห
ท
ต้องบอกว่านาทีทองนะคะ ไม่โทรไม่ได้แล้วราคานี้คุ้มค่าที่สุด ด้านหลังแพ็กกันไม่ทันแล้วนะคะ สายโทรศัพท์เข้ามาอย่างต่อเนื่องเลย ถ้าคุณไม่อยากพลาดโอกาสได้ราคาที่ดีที่สุดแบบนี้ไปนะคะ รีบหยิบมือถือกดโทรมาได้เลยค่ะ
และที่สำคัญนะคะวันนี้จัดส่งให้ฟรีด้ว
ว้าวว้าวว้าวและมีอ่ามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย
ยเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าเลย โอ้
นี
เพราะฉะนั้นหยิบโทรศัพท์แล้วโทรมานะคะ
่ใครที่
ที่เบอร์ตามอยู่หน้าจอนี้เลยจ้า วันนี้ค่ะอยากชวนผู้ชมนะคะมาเจอกับลาลิตาที่เป็นคอลเลกชันที่ฮิตสุดๆเลยกับชุดเซ็ตผ้าลำลองมัดย้อมนะคะใส่ได้ทุกโอกาส จะใส่ไปวัดใส่ไปทะเลใส่อยู่บ้านเพราะใส่แล้วสวยดูดีใส่ไปไหนก็ได้ อยู่บ้านก็ได้ออกไปข้างนอกบ้านก็ได้ เพราะเขาออกแบบมาดีไซน์สวยทันสมัย ใครใส่ก็ดูดีค่ะ
และที่สำคัญเลยนะคุณผู้ชมค่ะ เนื้อผ้าเนี่ยโอ้โห นุ่มเย็นสบายเหมาะกับอากาศบ้านเรามากๆเลยค่ะ ทำจากผ้าคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่สำคัญเนี่ยใครเป็นคนแพ้ง่ายไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าผ้าตัวนี้เนี่ยไม่ระคายเคืองผิวค่ะ
และต้องบอกนะคะว่าไซส์เนี่ยเหมาะมากๆค่ะ ตั้งแต่สาวไซส์เล็กๆอย่าง เอส เอส นะคะ แล้วก็ยาวไปจนถึง สอง เอ็กซ์ แอล ก็ยังใส่ได้เพราะรอบอกของเขาค่ะ ตั้งแต่ สามสิบสี่ ถึง สี่สิบแปด นิ้วนะคะ และความยาวเสื้อนะคะอยู่ที่ ยี่สิบห้า นิ้ว ส่วนกางเกงค่ะ ก่อนยืดนะคะอยู่ที่ ยี่สิบหก นิ้ว พอยืดแล้วเนี่ยใส่ได้ถึง สี่สิบสี่ นิ้วเลย ส่วนสะโพกค่ะได้ถึง สี่สิบแปด นิ้ว ความยาวของกางเกงนะคะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วค่ะลลิตาชุดเซ็ตลำลองผ้ามัดย้อมแบบแขนสั้น ปกติราคาชุดละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ซื้อ หนึ่ง เซต สาม ชุด ถ้าโทรมาในรายการตอนนี้ แถมฟรีทันทีอีก หนึ่ง เซตแบบแขนกุด มูลค่าชุดละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ทั้งหมดคุณจะได้ไปถึง หก ชุด เราจะคะสีคะลายไปให้ รวมมูลค่าทั้งสิ้น สามพันห้าร้อยสี่สิบ บาท สำหรับ แปดสิบ สายแรกที่โทรมาทันเท่านั้นจ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทรมาเลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือ add ไลน์ที่ แอท ไซน์ Rabbit Shopping หรือสแกน คิว อาร์ Code มุมจอได้เลย ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไว ภายใน สองถึงห้า วัน นั่งที่บ้านสบายๆ รอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะนี่ขอโพสสักนิดนึงเพราะใส่แล้วมันสวย ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยหยิบโทรศัพท์แล้วโทรมาให้ทัน
อืม
เพราะตอนนี้นะอย่างที่บอกนะคะว่าหลังบ้านเนี่ยรับสายกันไม่ไหวแล้ว เพราะใครๆก็อยากจะใส่ เพราะใส่ได้หลายโอกาสนั่นเองนะคะ อย่างจะซื้อไปให้คุณแม่ใส่คุณแม่ก็ชอบหรือว่าจะใส่คู่กับคุณลูกอ่ะคุณลูกชอบแขนกุดก็ได้
อืม ค่ะ
แต่บางทีลินบอกเลยนะว่าใส่นอนก็ยังใส่สบายเลย เพราะฉะนั้นซื้อไปได้ใช้ เพราะอย่างที่บอกค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นสี ไม่ว่าจะเป็นแบบทรงนะคะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นลายที่เขาทำมาซึ่งแตกต่างกัน เป็นงานที่มีชิ้นเดียวเพราะว่าเขามัดมืออย่างเดียวเลย
แล้วที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าเรามีเอ่อเสื้อผ้าที่บ้านเนี่ยก็สามารถที่จะเอามาแมทได้อย่างเช่นเราสามารถใส่เสื้อยืดสีพื้น
อ๋อ อือหือ
กับกางเกงผ้ามัดย้อมหรือเสื้อผ้ามัดย้อมกับกางเกงยีนอ่าใส่เครื่องประดับเพิ่มเข้าไปนะคะก็ดูเก๋ไก๋
โอ้จริง บางคนค่อนข้างกลัว ว่าเอ๊ะเป็นผ้าคัตตอนอย่างนี้แบบเราใส่แล้วมันตึงหรือเปล่าเพราะฉันเคยไปเจอแล้วมันตึงมาก
ค่ะ อ่ะ แข็งไหมแข็งไหม
ให้ดูเลยว่า ใส่สบายมาก แล้วมันคือสามารถแบบยืดหดแบบนี้ได้
อืม
และอีกอย่างหนึ่งพอมายืนเฉยๆเขาก็กลับคืนทรง ทรงก็สวยเพราะทรงเขาเป็น pattern แบบนี้ เพราะฉะนั้นซื้อเถอะใส่แล้วสวย
ใช่แล้วค่ะซักง่ายแห้งง่ายนะคะนี่ไม่ต้องรีดด้วยนะประหยัดไฟประหยัดเวลามากๆเลยนะคะใส่สบายแบบนี้ย้ำอีกรอบนึงนี่เขามีกระเป๋า
อ่า
จะไปจ่ายตลาดจะออกนอกบ้านนะคะไม่ต้องพกอะไรให้มันเยอะแยะ
ใส่กระเป๋าได้เลย
นี่ค่ะคุณขา
ยาดมยาลมยาหมอง
โทรศัพท์เครื่องนี้ หนักนะค่อนข้างหนักแล้วคือสามารถใส่กระเป๋ากางเกงได้แล้วมันไม่ไม่ย้วยไม่ห้อยนะคะใส่ได้หลายอย่างยาดมยาหม่องกระเป๋าสตางค์นะคะและไม่ได้มีแค่กระเป๋ากางเกงค่ะเขามีกระเป๋าเสื้อด้วยนี่ใส่โทรศัพท์เข้าไปมิดเลยไม่ต้องกลัวว่าจะทำตกหายที่ไหน
ตอนนั้นนี่ต้องบอกว่าโอ้โห
เป็นยังไงคะถล่มทลายเลยใช่ไหม
เรียกร้องไม่หวาดไม่ไหวคือแบบอยากได้มากเฮ้ยใส่สบายมีอีกไหมเพราะว่าคนเห็นเนี่ยแล้วเขาชมว่าเฮ้ยใส่สวยไปซื้อที่ไหนพอจะมาซื้ออีกทีหมดจ้ะ
อืม ค่ะ หมดแล้วอ่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าสามารถใส่ได้ในทุกโอกาสเลยจะใส่อยู่บ้านนะคะทำสวนปลูกต้นไม้ทำครัวได้หมดเลยหรือว่าจะใส่ออกไปนอกบ้านนะคะไปเที่ยวไปวัดไปกับเพื่อนไปเดินห้างแล้วคือผ้ามัดย้อมเนี่ยมันเป็นเทรนด์อมตะที่มันไม่เอาไม่ตกยุคนะคะคุณจะใส่ไปผ่านไปปีสองปีก็ยังเอากลับมาใส่ได้อีก
หมด เพราะอะไรคะ จริงค่ะแล้วต้องบอกนะคะว่าตัวนี้เป็นผ้าที่ผ้าหนาเป็นคอตตอนร้อยนะคะไม่ใช่ผ้าบางๆพลิ้วๆย้วยๆขัดง่ายอันนี้นะคะแข็งแรงทนทานคืออยู่ได้นานแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นซักตากี่รอบกี่รอบก็สามารถใส่ได้สีก็ยังสดสวยเหมือนเดิมและต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเสื้อแขนกุดหรือเสื้อแขนสั้นแบบนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ไซส์คือเหมือนกันเลยนะสามารถยืดได้เห็นไหมให้ดูอกเลยค่ะนี่มาดูที่อกกันอกเนี่ยได้ถึงสี่สิบแปดเลยนะนี่นะคะอกได้ถึงสี่สิบแปด สามสิบสี่ถึงสี่สิบแปดจะไซส์ เอ็กซ์ เอส ไปจนถึง
อืม
สอง เอ็กซ์ แอล ใส่ได้นะและส่วนความยาวเสื้อกำลังดีเลยดู
ค่ะ
ให้ดูด้านหลังว่าความยาวเสื้อประมาณนี้ประมาณครึ่งก้นของลินนี่เห็นไหมแต่ถ้าคนตัวเล็กก็อาจจะคุมคุมเยอะหน่อย
นี่ความยาวเสื้อยี่ อ่ะประมาณยี่สิบห้านิ้ว
ใช่ ยี่สิบห้า นิ้วความยาวกำลังดีมีแหวกข้างๆให้แบบนี้
อ่า
นะคะใส่สบายเคลื่อนไหวสะดวกส่วนกางเกงค่ะให้ดูขอบเอวหน่อยขอบเอวเขาเป็นเอวยางยืดแบบนี้ให้ดูว่านี่ขนาดเอลินบอกเลยว่าเอวเอลินเนี่ยสามสิบ
ค่ะ อืม
เป็นเสา เอ็กซ์ แอล นะคะเอวสามสิบสะโพกสี่สิบแต่ตัวนี้เอวก่อนยืดเขายี่สิบหกแต่พอยืดแล้วเนี่ยได้ถึงสี่สิบสี่นิ้วนะคะส่วนสะโพกเนี่ยได้ถึงสี่สิบแปดนิ้วนะคะและความยาวของเขาอย่างที่บอกความยาวกำลังดีนะคะความยาวเนี่ย
ค่ะ คุมเข่านะ
ไปถึงเข่าแบบนี้นะคะอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดนิ้วเพราะฉะนั้นชุดนี้ สวมใส่สบายและ cutting ของเขาดีได้มาตรฐานด้วยค่ะ
ผ้าเนี่ยเขานุ่มเบาสบาย เพราะว่าเขาทำมาจากผ้าคอตตอนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้เพราะฉะนั้นอากาศร้อนๆเป็นไงคะ
โอ้โห เหมาะกับบ้านเรามาก ไม่ว่าจะอากาศร้อน หน้าร้อน อากาศชื้น หน้าฝน หรือว่าอากาศหนาวจะขึ้นดงขึ้นดอยตอนกลางวันนี่ก็ร้อนไม่แพ้กันเลยนะคะ เหมาะมากๆเลยที่สำคัญเลยคือมันไม่โป๊
อืม
ต่อให้เป็นสาวไซส์ เอ็กซ์ เอส นะคะ แล้วใส่เสื้อ free size แบบนี้ปกติเนี่ยจะดูโป๊นะ จะก้มลงไปโอ้ก็ต้องระวัง
อ่า
จะยกแขนขึ้นไปโอ้ก็ดูกลัวโป๊แต่ว่าชุดนี้เนี่ยคือ safe มากนะคะ ใส่ไปวัดได้เลยค่ะ
ปกติแล้วเวลาเราซื้ออะไรที่มันแบบเป็นเซตหลายๆตัวเนี่ยลายจะเป็นลายเดียวกันเหมือนที่เป็นเพลงใส่เราอาจจะได้เปลี่ยนสีสักหกสีแต่เป็นลายเดียวกันแต่ขอบอกว่าถ้าวันนี้มาซื้อนะคะจะได้ลวดลายที่ต่างกันอ่ะอย่างเช่นตัวที่เป็นเพลงจากเมื่อสักครู่นี้
อ่ะ อืม ค่ะ นี่
นี่แบบนี้จะเป็นลายดวงๆกลมๆเห็นไหม อ่ะให้ดูเลยตรงนี้จะเป็นกลมๆดวงๆแบบนี้แต่ว่าด้านนี้ที่เป็นเป็นเพลงใส่
อืม ค่ะ
มันคนละแบบกันอ่ะมันเป็นกลมใหญ่แล้วเนี่ยดูสิคอกลมยังไงให้ทำเหมือนคอวี
เหมือนคอวีไหมอ่ะ
คือเขามีการเล่นแบบสีเล่นลายที่มันแตกต่างกันเหมือนบางทีแบบ
นี่คือเสน่ห์ของผ้ามัดย้อมมาคุณขา
ถูกต้องเนี่ยมีการเล่นสีอะตัดเป็นสองสีทูโทนก็มีคือหลายแบบมากนะที่มันแบบสวยมากอะอย่างแบบเป็นลายเรียบๆแบบนั้นก็มี
อืม เป็นสีเดียวก็ดูสวยไม่แพ้กันเป็นเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะ
ถูกต้องอันนี้เขาเรียกว่าเป็นลายหินอ่อนเป็นเหมือนลายหินอ่อนสวยๆถูกต้องแล้วต้องบอกว่าแต่ละตัวแต่ละแบบเนี่ยนะที่เราให้ไปสีไม่ซ้ำนะไม่ต้องกลัวว่าเราจะแบบยัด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 โอ้โหเอาสีซ้ำๆไปไม่ซ้ำ
อ๋อ โอ้อันนี้ดูแพงนะ ค่ะ สีไม่ซ้ำ ลายก็ไม่ซ้ำด้วยนะคะ สามารถเอาไป match กับเสื้อผ้าที่มีอยู่ที่บ้านได้ง่ายๆเลยค่ะ
ย้ำเลยนะคะว่าถ้าชุดแบบนี้นะแล้วผ้าดีขนาดนี้
อืม
ปกติไปเจอเซตแบบนี้เนี่ยนะคะเจ็ดร้อยอัพแต่วันนี้นะคะเราขายเนี่ยเซตหนึ่งเนี่ยนะคะอยู่ที่ชุดละห้าร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ อืม
แต่ความพิเศษกว่านั้นค่ะวันนี้
ค่ะ
เรานะคะจัดนะเซตแขนกุดแบบนี้สามชุด
แขนสั้นแบบนี้อ่า
แขนสั้นแล้วแขนกุดแบบนี้อีกสามชุดเป็นหกชุดนะหกชุดราคาเต็ม
นี่
สามพัน กว่าบาทไม่ต้องจ่ายวันนี้แปดสิบสายแรกที่โทรมาทันจ่ายเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งให้ฟร
ค่ะ โอ้โห มีบีริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เฉลี่ยแล้วเนี่ยเหลือชุดละร้อยกว่าบาทเท่านั้น รีบเลยนะคะ หยิบมือถือขึ้นมากดโทรมาได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือออกนอกบ้าน แค่ใส่ชุดเซ็ตลำลองมัดย้อม ลลิตาก็สวย ดูดี มีสไตล์ ดีไซน์สวยทันสมัย ผ้ามัดย้อมเนื้อนุ่ม ใส่สบายทุกการเคลื่อนไหว ใส่ทำงานอยู่บ้านหรือว่าจะออกไปเที่ยว ก็เป๊ะได้ทุกลุค ใครใส่ก็ดูดี เพราะลลิตาออกแบบมาเพื่อผู้หญิงทุกคน ชุดเซ็ตลำลองมัดย้อมลลิตา ใส่ทุกวันก็ยังดูดีได้ทุกวัน โอ้โห ผ้ามัดย้อม อันนี้ที่เพลงใส่เป็นเสื้อแขนกุดนะคะ ลายสวยแบบนี้มีเพียงหนึ่งชิ้นในโลก เพราะว่าเขาใช้มือในการมัดย้อมด้วยค่ะพี่ลิน
ถูกต้องค่ะและต้องบอกนะถ้าพูดถึงความคุ้มค่า
ค่ะ
คุ้มค่ามากจริงๆค่ะเพราะว่าวันนี้นะอย่างที่บอกเราได้ไปหกชุดสิบสองชิ้นเนี่ยนะคะเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะคะตกต่อตัวนะแปดสิบกว่าบาทตกต่อชุดอะหนึ่งร้อยหกสิบหกบาท
อืม โหยไม่ถึงร้อย โอ้โห
คือไม่เคยเจอราคานี้เอาจริงๆตัวลินเองนะคะเคยซื้อเสื้อแบบนี้แหละที่เป็นผ้าคอตตอนอย่างดีผ้าหนาแบบนี้นะใส่ได้ทนๆแบบนี้
ค่ะ อืม
เฉพาะเสื้อนะ
ค่ะ
สามร้อยเก้าสิบแล้วได้ตัวเดียวแต่วันนี้
อือหือ
เก้าเก้าเก้า ได้แบบนี้ไปทั้งหมดเนี่ยนะคะ หกชุดเรียกว่าคุ้มมากๆ
ไม่อยากพลาดโอกาสแบบนี้นะคะรีบโทรมาเลยค่ะเพราะว่าเราจำกัดให้เพียงแปดสิบสายแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้เท่านั้นนะคะกับโปรโมชั่นนาทีทองค่ะ
ถูกต้องค่ะเอามันขยี้แต่ละตัวหน่อยดีกว่ามาดูสีหน่อยดีกว่า
อ่ะมาดูสีดูลายกันหน่อยนี่อ่ะเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยละกันอันนี้
น้องอบอัน
<laughs> อันนี้เป็นเป็นไซส์แบบว่า
สอง เอ็กซ์ แอล
อาร์ สอง เอ็กซ์ แอล นะคะก็คือใส่ออกมาก็จะประมาณนี้แล้วคือสีของเขาเนี่ยถ้าโทนแบบนี้ดูหรูดูแพงนะคะสามารถเอาไป
อืม
mix and match กับเสื้อผ้าที่มีอยู่ที่บ้านได้เลยลายหินอ่อน
นี่นะเนี่ยคนตัวใหญ่ๆแบบนี้
นี่มีกระเป๋าด้วย
เขาก็ใส่ได้แล้วก็ใส่สบายด้วยหรือตัวเล็กๆแบบเป็นเพลงไซส์ เอ็กซ์ เอสก็ใส่ได้บอกแล้วว่าอันนี้ครอบคลุมหลายไซส์เพราะฉะนั้นซื้อไปไม่ต้องกลัวว่าจะใส่ไม่ได้บางทีซื้อฝากลูกฝากหลานเขาจะใส่ได้หรือเปล่าใส่ได้แน่นอนหรือว่าซื้อฝากคุณแม่อยากกลับต่างจังหวัดเอาไปฝากคุณแม่ให้คุณแม่ใส่สบายๆซื้อไปเลยเขาใส่ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม คือใส่ได้ทั้งบ้านเลยนะ
อ่ะมาดูสีต่อมา
นี่ค่ะสีส้มแบบนี้นะคะจริงๆเนี่ยของอันนี้คือเป็นสีตัวอย่างซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะมีสีเยอะกว่านี้นะคะอันนี้สีส้มปกติเนี่ยถ้าเป็นสีส้มเนี่ยก็จะมีหลายเฉดเหมือนกันนะคะ
เยอะกว่านี้เยอะเลย อ่ะอันนี้เทียบกันเลยอ่ะอันนี้อันนี้
นี่ไง
นี่ส้มสดอันนั้นส้มแบบอิดๆแดงๆนะ
อ่ะอันนี้อ๋อ ด้วยความที่มันเป็นงาน handmade ทำมือเนี่ยมันก็จะไม่ได้เป๊ะทุกตัวแต่ว่าความพิเศษของมันมันคือเหมือนงาน
ค่ะ
art งานศิลปะนะคะลวดลายของเขาที่จะไม่เหมือนกันแต่ละจุดนี้
ถูกต้อง
นี่นี่นี่ตรงนี้เหมือนเป็นลายดอกไม้เลยพี่ลิน
เห็นแล้วแบบรู้สึกสดใสรู้สึกมีความสุขเลยอะนะคะอันนี้ที่เราถือก็คือเป็นแขนกุดนะ
ค่ะ
cutting เขาดีนะคะไม่ว่าจะเป็นขอบไม่ว่าจะเป็นเอวต่างๆเนี่ยนะคะอย่างที่บอกมีแหวกข้าง
อืม ค่ะ
เรียบร้อยเลยนะอ่ะอันนี้สองตัวให้ดูกัน
นี่มีกระเป๋าทุกตัวนะจ๊ะ
ตัวต่อมาที่บอกนะคะสื่อคนละตัวเลยเป็นเพลงขาสีชมพูเหมาะกับเป็นเพลงมาก
มาเลยค่ะ นี่อ่ะอันนี้ก็จะมีความสีขาวเยอะขึ้นนะคะ
นี่ มันจะลายเป็นดวงกลมๆอันเนี้ย
อ่า
ดวงกลมๆลายไม่เหมือนกัน
ลายไม่เหมือนกันมันก็จะมีความพิเศษนะคะอันนี้ก็จะมีความพิเศษอีกแบบหนึ่ง
อันนี้ความพิเศษของเขาอยู่ที่ two-tone ค่ะที่ลินถืออยู่นะเขาเป็น
อืม
two-tone สวยๆแบบนี้เลยที่ลินชอบนะเพราะว่าอะไรมันเป็นแบบสีฟ้าน้ำทะเลสี turquoise อมเขียวเบาๆแบบนี้นะคะใส่แล้วเรียบหรูดูดีแล้วริ้วแต่ละริ้วของเขาแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะให้ดูหน้าหลังเลยว่าสวยมาก
ค่ะ
แล้วคอคือคือดีมากนะคะใส่คอกว้างกำลังดีใส่แล้วคอระหงส่วนตรงแขนของเขาเนี่ยนะคะตัวแขนกุดใส่แล้วไม่โป๊และไม่อึดอัดด้วยบางคนบอกว่าโอ๊ยแขนรัดเกินไปฉันใส่ไม่ได้ตัวนี้ไม่รัดเกินค่ะใส่กำลังดีแบบนี้เลยอ่ะต่อมา
คละสีคละไซส์ให้คุณผู้ชมนะคะ
ต่อมาน้ำตาลบ้างน้องน้ำตาล
นี่อะคนละโทน
นี่อันนั้นแขนกุดอันนี้มีแขนอย่างที่บอกอันนี้ก็จะเป็นลายกระๆด้านบนนะคะเป็นลายแบบเหมือนหินอ่อนแบบนี้
ค่ะ นี่ด้านนี้ออกจะเป็นแบบน้ำตาลแบบต้นไม้อ่า
สีดูแพงมาก โอ้นี่สวยนะเอาจริง
ใช่
ตัวนั้นอะไป mix and match ได้เยอะเลยจะใส่กับกางเกงยีนกางเกงผ้าสีขาวเป็นผ้าพีทก็ได้เหมือนกันนะคะใส่ได้
จริงอะ ทาไปดู ค่ะ จะมีจะมีแบบผ้าโพกหัว
สบายสบาย
เนาะ อ่ะด้านนี้จริงๆชุดอย่างเงี้ยคุณผู้ชายก็ใส่ได้เช่นกันนะคะไม่ใช่แค่คุณผู้หญิงเท่านั้น
อ๋อ เอาซิเอาซินี่ใส่ไปเที่ยวกันได้เลยอย่างที่บอกค่ะลายเขามีเยอะกว่านี้อีกเยอะนะ
อ๋อ ค่ะ อืม
สีมีก็เยอะกว่านี้อีกแต่ว่าเราเอามาให้ได้เท่านี้เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันไม่พอนะเราของเราเนี่ยนะคะของมีเยอะแล้วต้องบอกนะคะย้ำนะว่าเป็นสินค้าขายดีกลับมาอีกครั้งรอบนี้มีจำนวนจำกัดนะคะให้แค่แปดสิบเซตที่โทรมาเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยหมดแล้วอาจจะต้องรอนานอดใจซะหน่อยย้ำราคาอีกหน่อยนะคะปกติชุดแบบนี้เนี่ยนะคะถ้าไปซื้อข้างนอกเจ็ดร้อยกว่าบาทแต่วันนี้ของเราเนี่ยขายชุดละห้าร้อยเก้าสิบบาทแต่โปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะคะวันนี้ให้ไปหกเซตเลยแขนกุดสามแขนสั้นสามนะคะราคาเต็ม
ค่ะ ค่ะ อืม
สามพัน กว่าบาทไม่ต้องจ่ายวันนี้จ่ายเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยรีบหยิบโทรศัพท์แล้วโทรมาตามเบอร์ที่อยู่หน้าจอหรือสแกน คิว อาร์ Code มุมจอได้เลยค่ะ
ค่ะ ไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือออกนอกบ้านแค่ใส่ชุดเซ็ตลำลองมัดย้อมลลิตาก็สวยดูดีมีสไตล์ดีไซน์สวยทันสมัยผ้ามัดย้อมเนื้อนุ่มใส่สบายทุกการเคลื่อนไหวใส่ทำงานอยู่บ้านหรือว่าจะออกไปเที่ยวก็เป๊ะได้ทุกลุคใครใส่ก็ดูดีเพราะลลิตาออกแบบมาเพื่อผู้หญิงทุกคนชุดเซ็ตลำลองมัดย้อมลลิตาใส่ทุกวันก็ยังดูดีได้ทุกวัน
วันนี้ค่ะอยากชวนผู้ชมนะคะมาเจอกับลาลิตาที่เป็นคอลเลกชันที่ฮิตสุดๆเลยกับชุดเซ็ตผ้าลำลองมัดย้อมนะคะใส่ได้ทุกโอกาสจะใส่ไปวัดใส่ไปทะเลใส่อยู่บ้านเพราะใส่แล้วสวยดูดีใส่ไปไหนก็ได้อยู่บ้านก็ได้ออกไปข้างนอกบ้านก็ได้เพราะเขาออกแบบมาดีไซน์สวยทันสมัยใครใส่ก็ดูดีค่ะ
และที่สำคัญเลยนะคุณผู้ชมค่ะเนื้อผ้าเนี่ยโอ้โหนุ่มเย็นสบายเหมาะกับอากาศบ้านเรามากๆเลยค่ะทำจากผ้าคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะที่สำคัญเนี่ยใครเป็นคนแพ้ง่ายไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าผ้าตัวนี้เนี่ยไม่ระคายเคืองผิวค่ะ
และต้องบอกนะคะว่าไซส์เนี่ยเหมาะมากๆค่ะตั้งแต่สาวไซส์เล็กๆอย่าง เอส เอส นะคะแล้วก็ยาวไปจนถึง สอง เอ็กซ์ แอล ก็ยังใส่ได้เพราะรอบอกของเขาค่ะตั้งแต่ สามสิบสี่ ถึง สี่สิบแปด นิ้วนะคะและความยาวเสื้อนะคะอยู่ที่ ยี่สิบห้า นิ้วส่วนกางเกงค่ะก่อนยืดนะคะอยู่ที่ ยี่สิบหก นิ้วพอยืดแล้วเนี่ยใส่ได้ถึง สี่สิบสี่ นิ้วเลยส่วนสะโพกค่ะได้ถึง สี่สิบแปด นิ้วความยาวของกางเกงนะคะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วค่ะลลิตาชุดเซ็ตลำลองผ้ามัดย้อมแบบแขนสั้นปกติราคาชุดละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ซื้อ หนึ่ง เซต สาม ชุดถ้าโทรมาในรายการตอนนี้แถมฟรีทันทีอีก หนึ่ง เซตแบบแขนกุดมูลค่าชุดละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาททั้งหมดคุณจะได้ไปถึง หก ชุดเราจะคะสีคะลายไปให้รวมมูลค่าทั้งสิ้น สามพั พันห้าร้อยสี่สิบ บาทสำหรับ แปดสิบ สายแรกที่โทรมาทันเท่านั้น จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทรมาเลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือ add ไลน์ที่ at sign Rabbit shopping หรือสแกน คิว อาร์ Code มุมจอได้เลย ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไว ภายใน สองถึงห้า วัน นั่งที่บ้านสบายๆ รอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ